รีวิวที่พักภูเก็ตคืนละ 1,899 บาท จะสวยแค่ไหนตามมาดูกัน ตรงนี้เรือ ใหญ่มาก
อันนี้ไฮไลท์เลยนะ
นี่ของดีเมืองภูเก็ต
มันคืออะไร
บีโกหมอยเนื้อมาจากฝรั่งเศส ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 30 วัน ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ
เออ
คือใครได้กินนี่คือสุดยอดของสุดยอด
อือฮะ
ซี
แกลเลอรี่
แกลเลอรี่
The Sea Gallery เดี๋ยวไปดูด้านในกัน
ว้าวกว้างมาก ตรงนี้น่าจะเป็นมุมทำงาน
อ่าฮะ
มุมนั่งเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่น
โซฟาใช่ไหมเหมือนโซฟา
โซฟาคือใจมาก นี่ตรงนี้ชอบมากเลยนะ มันอยู่ในที่เดียวเลยปุ่มเปิดไฟหรือว่า
ลองกดดิ
อันนี้เป็นรูม ไฟที่ห้องนะคะ
นะ
นี่ แล้วก็มินิบาร์เปิดปิด
เปิดปิดได้จากตรงนี้เลย
ใช่ตรงนี้เลย นี่ ปรับแอร์ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย มีครบเลย ไม่ต้องเดิน ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ ทีวี ตรงนี้มีมินิบาร์นะ
นี่เป็นพวกเครื่องดื่ม
กาแฟเครื่องดื่ม นี่มาดูข้างนอกแล้ว
นี่เป็นวิว
อันนี้มีอ่างด้วยนะ เราจะมาแช่อ่างช่วงเย็น ช่วงกลางคืน วิวดีมาก มันเห็นทะเลด้วยนะนู่น มื้อนี้เราจะมาทานมื้อเที่ยงที่ห้องอาหารพาเลทนะคะนี่
พาเลทนี่เป็นที่มาของพาเลท
อันนี้ แปลว่าจานสีนะ
อ๋อชื่อเป็นธีมนะเป็นธีมจานสีคอนเซ็ปต์
ใช่ ดูอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์แบบจานสีให้เราเลือก เมนูแนะนำของที่นี่ก็คือ
<laughs>
ข้าวผัดต้มยำ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ส้มตำปาปายาสลัด
ส้มตำ
ดูหน้าน้อง น้องชอบส้มตำเที่ยงของเรามาแล้ว น่าทานทั้งนั้นเลย
เอากินเลยกินเลยกินเลยกินธรรมชาติเลยไปเลย เป็นไงบ้าง
รสชาติต้มยำจริงๆ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย อาหารที่นี่คือแบบมันถูกปากรสชาติคนไทยเลยแหละ กินข้าวแล้วต้องกินหวาน เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
นี่อันนี้อะไร
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
น่ากินมากเลย
ดูน่ากินมาก อันนี้มันเป็นจานสีนะพาเลต
อ่า
มันเหมือนพาเลตคอนเซ็ปต์เขาเลยอะ
นี่ครับน่ากินมากเลยเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกัน
นี่เห็นโอ้เห็นมุมกว้างมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเราเห็นทะเลได้สองทางเลยนะ
ใช่ แบบพาโนรามาเลย ตรงนี้เรือ ใหญ่มาก
อันนี้ไฮไลท์เลยนะ
ใช่
สวยมาก
เห็นวิวกว้างมาก สวยมากชอบมากเลยมาแล้วเหมือนได้พลังบางอย่างจากแสงอาทิตย์
<laughs> เนี่ยตรงนี้ก็มีสระว่ายน้ำ
ชิลมากเลย
นี่ครับบรรยากาศริมสระ มาแล้วครับมื้อเย็น
อันนี้ซี่โครงหมูตุ๋น
อันนี้อะไร ภาษาอังกฤษเขาเรียก
อะไรไม่รู้อะ
อะไรสเปร์นี่แหละ
เออใช่ จำชื่อไม่ได้รู้แต่อันนี้ซี่โครงหมูตุ๋น
จำได้แค่อันตอนท้ายคือภูเก็ตสไตล์
ใช่
<laughs> อันนี้พี่เขาแนะนำมานะ เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
นี่ก็คือผัดไทยนะอันนี้
ผัดไทยก็คือผัดอยู่ที่ไทยนี่คือที่มาของคำว่าผัดไทยผัดอยู่ที่ไทย
ผัดไทย เพราะผัดอยู่ที่ไทย
พังพัง
อาหารอร่อยไหมดาว
อร่อยชอบมากเลย
อันนี้เขาเรียกอะไร
ซี่โครงหมูตุ๋น
ภาษาอังกฤษคือ
ไม่รู้ พังพังเนื้อมาจากฝรั่งเศสใช้เวลาตุ๋นประมาณ30 วันข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ
เออ
คือใครได้กินนี่คือสุดยอดของสุดยอด
อ่าฮะ คือแต่งเองล้วนๆ
คิดเมื่อกี้พังพัง
เป็นกุ้งที่ว่ายน้ำทวนน้ำขึ้นไป 5,000 กิโลเมตร
ไปเล่นข้างนอกไปลูก ไปเล่นข้างนอกไปลูก
นี่ครับ ส่วนเส้นเนี่ยใช้เวลาทำเนี่ยประมาณสัก1 ปี แล้วก็รีดออกมาเป็นเส้นเนี่ยใช้เวลาอีก5 ปี
ใครเชื่อพังพัง
นี่นะครับ ออกกำลังกายเช้าๆเรียกเหงื่อหน่อย ดาวเราถ่ายอยู่ ดูชุดออกกำลังกายเอาดาวสู้สู้เอาดาวสู้สู้ นี่นะครับ ไปละ ไปกินข้าวกัน
นี่ชอบมากเลยขนมจีน น้ำยาปลานะนี่ดู เข้มข้นมาก หอมมากเลย หิวใช่ไหม หิวใช่
นี่ครับอันนี้เป็นข้าวต้มแห้งนะ ของดีเมืองภูเก็ตเลย
นี่ของดีเมืองภูเก็ต
มันคืออะไร
บีโกหมอย
อะไรนะ
บีโกหมอย
เดี๋ยว อันนี้
เขาเรียกชื่อแบบนี้จริงๆนะ
เออ
เนี่ยมันชื่อนี้จริงๆนะบีโกหมอย
เอาเลยกินเลย
นี่ กำลังจะกินแล้วนะบีโกหมอย มันก็คือข้าวเหนียวดำอ่ะ
เออ
มันหอม
หอมกะทิใช่ไหม
หอมกะทิใช่เหมือนกะทิอบลมควันอ่ะ
มีโกไหม
ไอ้บีโกหมอย ที่ The sea Gallery นี่ตรงนี้ก็คือบนดาดฟ้าของตรงนี้ตรงสระว่ายน้ำนี่คือเราจะเห็นมุมโดยรอบเลยนะนี่
อ่า ตรงนั้นเป็นเรือนะ
เราจะไปขึ้นเรือตอนเย็น แจ็คกับโรสกัน ที่นี่เขามีสะพานกระจกให้ถ่ายรูปสวยๆนะนี่
นี่ครับกระจก
วิวทะเลแต่ถ้าพระอาทิตย์ตกจะถ่ายรูปสวยมากเลยนะนี่
ใช่กลัวความสูงไหม
ไม่ฉันไม่ได้มองลงไง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะอยู่ตรงล็อบบี้อ่ะนี่เดินมา
เรือดำน้ำคู่กับเรือด้านบน
สีส้มกับสีเหลืองเข้ากันเลย วันนี้เราจะมาดินเนอร์กันนะคะท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังใกล้จะตกดินแล้ว
นี่
คือแบบบรรยากาศโรแมนติกมาก
<laughs>
แล้วเราก็จะไปเป็นแจ็คกับโรส
บนเรือใช่ไหม
บนเรือ
นี่ไงเรือ
นี่
นี่ครับตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือ
เราจะไป เป็นแจ็คกับโรสแล้วนะคะ
ดินเนอร์พระอาทิตย์ตกอุ้ยสวยนะ
โรแมนติกมาก
วางได้เลยครับ
ว้าวน่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้ว่าชอบตัวนี้มากเลย
อันนี้ อันนี้มันชื่ออะไรครับ
ชิงช้าส วรรค์
เซนเทอรอยเนื้อเซนเทอรอย
เซนทรอย
เนื้อเซนเทอรอย
เซนทรอย
แอนดรอย
ไม่ใช่แอนดรอยนะ
มาแล้วของหวานนี่ น่าทานมากเลย
อันนี้เขาเรียกอะไร
ของหวาน
ช็อกโกแลตลาวา
ใช่
โอ้โหน่ากินมาก
กินข้าวแล้วต้องกินหวาน
นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะ
ว้าว รู้ได้ไงว่าฉันชอบ
นะ ช็อกโกแลตลาวาโอ้โห
โหนี่มันแตกออก
<laughs> น่ากินมากเลย
กินแล้วนะ
กินเลยชิมก่อนชิมโชว์ดิเป็นไงรสชาติ
อร่อยละมุน อร่อยมาก
ไปชั้นไหนครับ
ฉันรักเธอ
อะไรนะ
ฉันรักเธอ
นี่
ราคาที่เราพักห้องนี้นะคะ 1,899 บาท เขาร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะ ถูกมาก มีอ่างอาบน้ำให้แช่แบบฟินๆด้วย
ถือว่าคุ้มมากเลยนะราคา
คุ้มมาก และที่สำคัญมีจุดถ่ายรูปเพียบเลย ชมพระอาทิตย์ตกแบบฟินๆเลย นี่ที่นี่ก็มีสปาให้นวดด้วยนะ มันจะเป็นแบบนี้
ชื่อสปาอะไร
ศิลาสปานะคะ เราจะมานวดเพื่อผ่อนคลายกันนะคะ
Hard ค่ะ แล้วก็หนักมาก แล้วก็จะเป็น HBS Back Neck and Shoulder Foot Massage Thai Massage แล้วก็จะเป็น
เป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์
หลับไหม
ไม่หลับกลเลย <laughs> นวดดีจนหลับ
ศิลาสปานะ
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่ดีมากๆเลย
ใช่ ประทับใจมาก
The Sea Gallery นะจังหวัดภูเก็ต นี่ครับ
คือเห็นวิวพระอาทิตย์ตกสวยมากแนะนำเลย
นี่ กำลังจะตกอยู่แล้วเนี่ย ชอบอะไรที่สุดดาว
ชอบเหรอ ชอบอาหาร ชอบวิว แล้วก็ที่นอนนุ่มมาก
<laughs> ที่นอนดีมากเลยห้องดีมากเลย
<laughs> เด้งดึงดึงเลย
ราคา 1,899 นะ
ราคาไม่แพง
ใช่ครับใช่ครับดีมากเลยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะเผื่อใครอยากมาเดี๋ยวเราจะทิ้ง contact ไว้ให้นะโอเคอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปครับบาย
อย่าลืมมาเที่ยวภูเก็ตกันนะ บ๊ายบาย